สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง หญ้าปาด คือมาเอาหมากพริกแท้ สามถุงสี่ถุงพุ้น น้องมินนี่พี่น้องได้ ชื่อหยังนะร้อย ชื่อสกุชชี่ซะบ่ กุชชี่ โอ้ย เออ มาน้อย มา อัน มาเอ้ยมิน
มานี่
โดย มาเอ้ยมิน
หัวมัน เออ หัวมัน
เอาไปตำหมัดหนึ่ง
โอ้ย ขอบใจหลายๆ ย่า ย่าไปซื้อหมากถั่วให้พี่น้องเอ้ย <laughs> ย่าเทน เออ เพิ่นซื้อซอย
นักประจำมือ นัก นักเนาะ ว่านัก
หมากพริกก็ยังสูง
ให้น้องอุ้มเลยลูก เออ
เถอะ หญ้าเทนเพิ่นเมาเบิดเลย อ่ะ อู้ไปแล้วไหมลูก
เพราะว่าบ่นอนเฒ่า เฒ่าก็จะไปเฒ่ากลางคืน
โอ้ย นอนเฒ่าก็ไปเอาแล้วนะ ยามไปก็ได้
ไปบ่อยากให้คนเห็นนี่แหละ เห็นบ่เขาหลักเขาชวน ไปว่านี่บอก ดำมึงเห็นแต่กูเข้าชวนมึงน่ะ เขาเอารถ มีหยังก็ได้ เอาไฟตู่ โอ้ย ไฟตู่อยู่เฮือนบ่มี มีแต่อยู่บ้านน้องมันว่ะ
ชวนน่ะก็มีอยู่ข้างตู้ก็ได้
มัน หญ้าเทนจะใส่ครีมหยังจะคือขาวแท้
บ่มี
เบิดนั่นแหละ แล้วจะใส่ครีมหยัง ครีมไข่มุก
เมื่อเราทายังไงมันเลยนะ
เป็นครีมทาผิวหรือเป็น
ไข่มุกก็ทาหน้าเนี่ย
อ่ะ ทาผิวน้ำได้ติ
บ่แล้ว ทาแต่ทาผิวกับทาผิว
มันหากมีสามแบบ
มีสามแบบ กลางคืนน่ะอยากจะทาสองอย่าง กลางเว็นน่ะอย่างหนึ่ง เป็นสาม เจ๊อีกซื้อไปให้ธนาคารให้แบบอีสีเขียวนะ
ที่เบอร์ว่าเขาว่ามันมีสารหลาย
ที่กันเลย
เขาประกาศบ่ให้ใส่ครีมไข่มุก
ตาย ตาย 600 คือลูกนี่ขนาดมันก็เพลงเนาะ 600 นี่มันต้องหาพัน
กับหญ้าอยู่หญ้า
ในหิม โอ้ย
ถ้าบ่เห็นมาคือสิบ่ออก คือสิบ่ออกแต่แอวแม่ โพด
แทนเลขสองยังแทน
ร้องเพลง
ปงลง ปงลง
เอ้ย เรามาร้องเพลง
ร้องเพลง
ไปเลยได้ไหนบ่
ปงลง
จะมาอยากนอนแต่เว้น
ปงลง อย่าทิ้นอย่าทิ้นพอกินได้ขนมนี่ อย่าทิ้นไป ไว้ไว้
ไม่ยิกปีกก่อน ยิกปีกก่อน
ให้มันนอนในเวมินนั่นเลยลูกหละ
ให้ไฟอุ้มแน่จ้ะขอเอื้อนหน่อยไหม อุ้มแน่เด้อมิน
ได้ข่าวนะ กินข่าวป่ะ ไปป่ะ
ผุนช่องไอ้น้องสุเพิ่นพี่น้องเอ้ย พากันไปหาปีกไก่มาให้ย่าพี่น้องแง่หู
ไก่เป็นโต ไก่เป็นโตมันบินขึ้นไปเหยียบอยู่ได้เล็กบินขึ้นเหยียบเล็กมองกันเลย
สองไอ้น้องพากันไปเอาปีกไก่มาให้ย่า
จำพ่อนะมือประตูอาดอยู่จังหวะ
ไก่เขาได้
จอเขาเออ
อู้เก่ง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 ขอบใจเด้อ เจ้ามาคำให้ยัง เจ้ามาคำ อ้าวมียังของโตไปเก็บดิจ้ะ
ขี้โผฮะนะหลุดโชดอดโชดอดโชด เปิงเลิงเปิงเลิง
ยังเมืองนะ
เพลง ช่องไอ้น้องพระมือนี่พากันถือกันแท้ช่องไอ้น้องพายยามาหาเจ้ายา เฮานะซองงานถ่ายอยู่เดี๋ยวนี้เฮานะ งานขึ้นเฮือนกับงานดอง ดองในบ้านในห้อยปังใหญ่ ลอยอีลอยคือบ่ไปซักยา ซักยาอัน กันโควิดได้ลอย
เดี๋ยวนี้
เอ้ยมีเอ้ยทินยังไปซักเลยได้ มื้อนี้แหละเอ้ยทินไปซัก
ก็สิไปกันอุดมไซ สักยาอยู่อุดมไซ
อีลอยทินน่ะไปแล้วกับแม่
แบบซี่แบบซี่ เขาทำอะไรเนาะ
เสเบิ้งนะ เบิ้ง มาปูซินพี่น้องเอ้ย
ก็ยังสูงเถอะวะ
อืม
จื้อไม่ได้แล้วแบบ
บ่เห็นกันเฮิงเนาะ บ่เห็นกันเฮิงรถใหญ่ขึ้นบ่
เห็นอยู่ใหญ่อยู่แต่บ่เห็นเป็นอันนี้ตะกี้ผมยาวเนาะ
จะบ่ฮู้บ่เคยบ่ใส่
อ๋อมาหาปูซิน
มาเอาเหินไปได้เหินยังเหม็น
ไปนะไม่มี
เออ
บ่ได้เป็นเมนะไป
เออผู้ได้เป็นเมนะไปเด้อ เสียเงินบ่จักฮะหาหนุ่มมื้อเช้านี่ซองแล้ว มื้ออื่นขึ้นเฮือนเขามื้อเจ็ดค่ำน่ะดองเฮานะ ฮะ ดองบ้านห้อยปังจากดองภายแหละเฮาก็บ่ฮู้ หากขึ้นบ้านขึ้นเฮือนน่ะขึ้นในบ้าน ส่งไอ้น้องพากันถือกันแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะน้องมินกับน้องแทน พูน
โอ้ยว้าวแล้วนะ ให้กินเป็นยังนี้
พูน น้องแทนก็อุ้มมาตะเสาะตะเสาะถ้าบ่มีมาก็คือสิบ่ลงแต่รถ <laughs> คือสิบ่ออกแต่แอวอีแม่ ไปลองกับไอ้มินผู้ไป
เอาอยู่ไร หาปู่เจ้า ไปเนี่ย
ไปไปพูน ไปเลยไปเลย สร้างแท้ๆ
เออไปโลดไปโลด
<laughs> การเอิ้นอีก
ว่าเนี่ยถา
เราบ่ได้เมือเฮือนเลยบ่แม่
ย่าเทนเอ้ย ชื่อนมมาให้มาหน่อยหน่อยเด้อ
น้องมินนี่พี่น้องเอ้ยหญ้าแทกโทรมาว่า คือบ่พาอีร้อยลงไปซักยาอีร้อยเฮาก็ได้หาปี
โอ้ยเธอฮุบ
อาจับนั่นนี่นั่นน่ะ เห็นบ่เอ้ยมินนะเอ้ยมินสบายดีปะลุงนะแม่ลูก
ตะกี้ยังว่าตั้ง
นั่นดิเอ้ยมินยังสบายดีปะลุงบางครั้งก็ไปสบายดีคือปะเอ้ยมินดูค่ะไปย่างไปดูค่ะ ใส่เอ้ยมินเด้ ใส่เอ้ยมิน
นี่
อ๋อบางครั้งไปสบายดีปะลุงนะแม่ลูก
ลุง
อืม
มาหน่อย
อาสบายดีไหม
มาหน่อย
มาหน่อยไผ
ของไผลูก
ยาเทน
ของไผ ของไผลูก ของไผมาหน่อยนะมึงในขี่โผนะ
ไปมาเลย ไปเลย
นั่นดิน่ะเนี่ยมาแต่ชื่อนมเลย
อันนี้นะ
นมน่ะยาเทนเอ้ยให้มาหน่อย
ขอนมไว้ไว้ขอไปขอนมน้ำยาเทนไปลูกไป
ตอบีกันแต่มันแบบสีเกียงคมไป
มันกินนมยังแม่
กินกี่งัว ไว้ไปเกียงเต็มงัวอยู่บ่ได้ฮอดไซดอกกู
เอาเอาเอา
เอียงกิน
ขอนมน้ำยาเทนนะแม่
อ่ะเอานมมา
ยาเทนขอนมให้มาหน่อยแน่
เอานมยาเทียนนี้อ่ะสนะ เอาบ่เอาบ่นมนี่
กินนม
น้อย
กินนมเลยกินนมเลยตาซอยป่ะเนี่ย
มากินนมมา น่ะ
ขอนมให้มาหน่อย
อย่าเฮกันน้องอย่าเฮกันน้องแพงน้อง ใส่ไหนไอ้มินแมวแล้วแม่นมมันมินยังไง ประเทศมันมีแล้วมีแต่นมสด
บอกว่ามีแต่นมเล็กจะโซยช็อกโกแลต
แมวไหมให้มันกิน
ไม่รู้ว่ากินแต่เศร้าไอ
อยากกิน
หญ้าเทนน่ะสิเมื่อมื้อนี้บ่ บ่แม่
ลงอันนี้เลย มีคนเบิ่ง 200 เอาแล้วก็สิลืมลง 200
มาหน่อยบ่
โดย มาหน่อยหญ้าเทน มาหน่อยหญ้าเทนลูก
มาเห็นบ่
โดย
มาเห็นบ่
อ้าว มาหน่อยหญ้าเทน
น้อยอย่ามาค้ำอย่าเห็ดอีเผือกเด้อลูกเด้อ มันเห็นโซ่เด้อ
ยังไม่จะว่าเขาเป็น
ได้
ได้กิน
กูว่า
ใส่สุดอันนี้ สุดอันนั้น สุดเท่าไรลอย 220 สุดยังน่ะลอย
มันเป็นหนังมัน
คิดคือกูว่ากูบ่อยากใส่
เฮ้ย เป็นตาซังแท้ๆ บักหำสิอยู่นำแม่ใหญ่บ่ แม่สิเมือ ฮะ เออ บักหำสิอยู่ บักหำสิลงไปเบิ่งนกนำแม่ใหญ่บ่
เบิ่งนก
เบิ่งนกบ่ โอ้ย
อยากได้อะไร
ได้ยังลูก
มาอะไร
เอ้า
นี่ตกแล้ว เอาน้องลุก ลูก น้องลุก
น่ะลูก
เอาตั้งขึ้นในเต้านมนะ
เอามาพี่ เอามาให้แม่พี่เต้านมนะ เป็นตาซังแท้ๆ มาหน่อยนะ อ้วนนี่ตุปุอยู่